สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นยังอยู่นอน
อันที่แกงถั่วสับปะรดค่ะ
แกงขั้วสับปะรด
จ้า
ครับ
อันนี้พริกแกงนี่หมูสามชั้น
มีพริกแกงพริกแกงหยังครับ
พริกแกงเห็ดอ่ะ
พริกแกงเผ็ดหมูสามชั้น
จ้าแล้วก็
สับปะรด
สับปะรดเกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็หอยหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
จ้า
โอ้ครับ
สุกแล้วนะหอยแมงภู่นะ ล้างให้สะอาด
ครับ
เอาพริกแกงลง
นี่ในหม้อมีอย่างเนี่ย
ในหม้อมีกะทิค่ะ
โอ้ต้มกะทิอยู่
ต้มกะทิไว้
ครับโอ้ต้มให้มันเดือดก่อน
จ้ะเดี๋ยวก็
เอาพริกแกงใส่
ใส่พริกแกงค่ะ
ครับ
ผัดให้มันนะคะ
ผัด
ผัดให้ขึ้นมันเลย
อ่าโอ้ ศิลปินมักม่วนโดยคุณแม่ศิลปิน
ศิลปินมักม่วน ผัดให้ให้มันมันเลยนะคะ
<laughs> ครับ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ผัดให้ขึ้นมันเลย
วันไหนไม่ได้ร้องเพลง
ก็มาทำกับข้าว
ก็ ทำกับข้าวขาย
วันไหนไม่ไปหาเลาะก็มาทำกับข้าว
<laughs> ครับ
อืมปกติต้องหาเลาะเอาทั้ง
โอ้เอาทั้งร้องเพลงเอาทั้ง ค้าขายเนาะคุณแม่เนาะ
เอาหมดนั่นแหละ
<laughs> โอ้เงินทองไปไปเต็ม
ยังมาเด้อมันท่องใส่กระป๋องไว้
เออ
ผัดให้มันเลยนะคะ
อ่า ผัดให้มัน
ขึ้นมันเลย ตามด้วย
ตามด้วย
จ้ะค่ะ
หมูสามชั้น
ผัดให้มันเลย
อ่าเอาลงหม้อผัดต่อ
ใส่หน่อยนึง เอาเกลือใส่ค่ะเกลือเกลือเกลือเยอะหน่อยค่ะเกลือเกลือ
อ่า เติมเกลือไปนิดนึง
จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆนะ
ก็คือผัดอะไรเลยคุณแม่
ผัดหลายค่ะผัดขายน้ำกินน้ำค่ะ
อ๋อไปเอาไปขายน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อครับ
ทั้งกินทั้งขายนะคะ
ครับ
ขึ้นมันเลยนะคะ
ผัดให้ขึ้นมัน
ให้ขึ้นมันเลยค่ะ
แม่ก็
เกลือ
ขมักเขม้นการทำอาหาร
โอ้ย แม่นค่ะคำว่ามีทั้งสีก็ได้เลยค่ะ ต้องท่านเงินท่านทองเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห โอ้ ขยันหาเงินเนาะ
ต้องทำตลอดเลยนะคะ ทำเผื่อไรใครย้อยเลยแหละ
<laughs> เงินเดี๋ยวใส่ก็มา
จ้ะ
ไอ้ซอยใส่น้ำเนื้อ
เออคือ เนียนแล้ว
<laughs> เออ
เห็นไหมนะคะ
อย่าไปใส่กระสอบไว้เลยปวกกินหมด <laughs>
มากินมาเด้
เห็นว่าเขาถ่ายคลิปมา
ตามด้วยหัวกะทิ
<laughs> หัวกะทิ
ใส่ลงไปหน่อยนึงเอาไว้
ใส่ลงไปหน่อยนึง
เอาไว้ใส่ตอนที่เอา
อ่าอ่าเหลือไว้
ลงยกลง
อีก อ่า
ไปหน่อยนึงนะคะ
ใส่ไปครึ่งนึง
นึงนั้น อันนี้ตามด้วย
<laughs> หาง
หางกะทิ
หางกะทิ ซื้อซื้อกะทิก็ต้องมีหัวกะทิกับหางกะทิเอามานำกันเลยครับ
แม่นี่ก็นี่หัวกับหางเอามากันเลยค่ะ
เมื่อกี้ใส่หัวกะทิลงไป
จ้ะ เสร็จแล้ว
ต่อไปก็
ตามด้วย
หางกะทิใส่หมดเลยคุณแม่ <laughs>
หางกะทิ ใส่หมดเลยคราวนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะคะโอ้โหมันย่องเลย
อันนี้แกงเนาะ
แกง
แกงขั้วสับปะรด
ตามด้วย สับปะรดใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่สับปะรดลงไปโอ้เอาเอาหางกะทิใส่แล้วใส่
ใส่ลงไปเลยนะคะ แม่นค่ะ
สับปะรดเลยครับครับ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
โอ้เรื่องอารามน่ากินเนาะคุณแม่เนาะ
เรื่องราวน่ากินน่าดูเลยค่ะ อืม
ใส่ลงไปแล้วก็คน
คนคนคน
ให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ
ปิดไว้ปิดฝาไว้
ปิดไว้ปิดฝาไว้
อีกสิบนาที
อีกสิบสิบนาทีมาเปิดเบิ่ง
จ้ามาเปิดค่ะ
โอเคครับ
ปิด
สิบนาทีเดี๋ยวคุณแม่
จ้าสิบนาทีผ่านไปนะคะ
มันจะเปิดได้หรือเปล่า
เปิดได้แล้วค่ะ สิบนาทีผ่านไปนะคะตามด้วยหอย
โอ้ยเดือดบุ๊บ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 
หอยแมงภู่ มันสุกแล้วนะคะ
ใส่หอยแมงภู่ลงไป คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ
แล้วก็ ตามด้วยน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลหน่อยนึง
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วป่ะนี่
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้หอยลงกันเสร็จเลย
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ
อืม เอายังใส่อีกบ้านี่
ไม่ต้องใส่แล้วค่ะอร่อยมากเลย
เอา บ่
จ้าไม่ต้องใส่
เอาหัวกะทินี่
หัวกะทิโอ้โอ้ลืมไป แม่ลืมหัวกะทินะคะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยคุณแม่
ทีหลังก็ได้นะคะ
หัวกะทิลงก่อน
น้องก่อนอุ้ยแม่เราลืมนะนี่ทำไมเป็นคนที่ลืมอย่างนี้อ้าวเลย แต่เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อย
อร่อยมาก
ครับ สุดยอด
เยี่ยมมากเลยนะคะ
กุ๊กประจำ
บ้าน
ประจำ โอเคครับ
ประจำร้านค้าตลาดที่
เสร็จแล้วก็ลาพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ